สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับบ้านน้ำยำสร้างอาชีพสำหรับคนที่รักในการทำอาหารอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งและกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆทำสูตรข้าวขาหมูกันครับ ซึ่งสูตรนี้เป็นสูตรที่ผมได้มานะครับ ซึ่งเป็นสูตรเขาเรียกว่าสูตรขาหมูบางรักครับ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มแนะนำส่วนผสมกันเลยครับ อันดับแรกเนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวขาหมูครับ สามารถใช้ทั้งส่วนขาหน้าขาหลังก็ได้เหมือนกันนะครับ จะมีทั้งขาแล้วก็มีทั้งตัวคากิด้วยครับ ต่อมานะครับ ตัวนี้คือเครื่องพะโล้ครับนะแล้วครับ แล้วก็รากผักชีครับ คะน้าครับ เห็ดหอมครับ ผักกาดดองหั่นฝอยครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาไล่เครื่องปรุงกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีนะครับ ตัวนี้คือซอสซีอิ๊วขาวครับ น้ำตาลปี๊บครับ อันนี้คือเหล้าจีนครับ ถ้าไม่มีเหล้าจีนเนี่ยสามารถใช้ไวน์ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้คือน้ำมันหอยครับ เกลือป่นครับ พริกไทยขาวหรือพริกไทยดำก็ได้ครับ ผงชูรสครับ รสดีครับ และสุดท้ายน้ำมันหอยครับ อ่ะ ผมลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ลืมแนะนำขาดไม่ได้เลยนะครับ ในสูตรนี้ก็คือนี่ฮะ โอวัลตินครับ หรือว่าถ้าไม่มีโอวัลตินสามารถใช้ไมโลก็ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเริ่มทำกันเลยครับเพื่อนๆ ขั้นตอนแรกเนี่ยผมจะตั้งน้ำให้เดือดก่อนครับ แล้วก็ผมจะนำขาหมูครับ ลงไปลวกก่อนนะครับ ลวกในน้ำเดือดเลย สาเหตุที่ผมต้องลวกในน้ำเดือดเนี่ยนะฮะ ก็จะทำให้ขาหมูเนี่ยนะครับ มันจะไม่เหม็นคาว อันนี้ก็คือขาหมูที่ผมต้มเสร็จสิบห้านาทีนะครับ แล้วก็หลังจากเนี้ยผมจะนำขาหมูไปทอดกันครับ อันนี้เรามาตั้งน้ำมันให้มันเดือดไฟปานกลางนะฮะ อย่าใช้ไฟแรงเกินไปนะครับ มันจะทำให้หนังหมูมันจะไหม้ได้ แล้วก็ลงเอาเอาขาหมูลงไปเลยครับ สาเหตุที่ผมต้องนำไปต้มแล้วก็นำมาทอดนะครับ เพราะว่าจะทำให้ตัวมันหมูที่อยู่ในขาหมูเนี่ย มันจะรีดออกหมด ทีนี้เราก็จะทำให้หนังหมูอะฮะ หนังหมูมันจะขึ้นฟูแล้วก็สวยนะครับ แล้วก็ทำให้ดูน่ารับประทาน อันนี้ครับ พอเราทอดมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับ แล้วก็พลิกด้านเนี่ย หนังก็จะเริ่มขึ้นฟูนะฮะ เนี่ยครับ ขึ้นฟูแล้วขนาดนี้นะครับ ครับ อันนี้หนังหมูก็เริ่มขึ้นฟูแล้วครับ เนี่ยฮะ หนังลักษณะนี้เลย แล้วก็ตักขึ้นครับ เนี่ยฮะ ลักษณะ หมูเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยเราจะมาตั้งน้ำร้อนกันครับให้เดือด แล้วก็อันดับแรกเนี่ยเราจะนำรากผักชีครับ บุบให้บุบให้หยาบนะครับ แล้วก็นำลงนำลงไปต้มเลยครับ ใส่เครื่องพะโล้ครับ ใส่ให้หมดเลยนะครับ เนี่ยครับ เครื่องพะโล้จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ นะครับ เป็น ใส่ให้ครบสองถุงเลยนะฮะ พอใส่เครื่องพะโล้เสร็จเนี่ย เราก็จะนำซีอิ๊วดำ เทใส่ลงไปครับ รสดีครับ เทใส่ลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยผงชูรสครับ แล้วก็ตามด้วยเกลือป่นครับเมื่อกี้ผมลืมถ่ายซอสหอยนางรมนะครับพอดีแบตมันหมด เพื่อนๆอย่าลืมใส่ซอสหอยนางรมไปด้วยนะครับแล้วก็ตามด้วย น้ำตาลปี๊บครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยก็คือเหล้าจีนนะครับ
ถ้าใครไม่มี
เหล้าจีนแต่ว่าถ้าใครไม่มีเหล้าจีนเนี่ยก็สามารถใส่ไวน์ก็ได้นะฮะใส่แม่ใส่เหล้าเหล้าของแม่โขงก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมลืมบอกนะครับ ขาดไม่ได้เลยโอวัลตินครับสูตรนี้ถ้าไม่มีโอวัลตินนะฮะไม่อร่อยแน่นอนนะครับเป็นเคล็ดลับสูตรเด็ดเลยนะครับที่จะทำให้ขาหมูของเราเนี่ยรสชาติกลมกล่อมแล้วก็เข้มข้นนะฮะ สูตรนี้หลายคนที่ยังไม่เคยรู้นะครับเราบอกไปแล้วในคลิปนี้นะฮะ ต่อมานำขาหมูครับ นำลงไปแล้วค่อยๆปล่อยนะครับมันหนัก นะครับแล้วก็นำไปต้ม ในหม้อครับ พอหลังจากนี้นะฮะผมจะนำฝาหม้อนะครับมาปิดแล้วก็เราจะต้มไปเรื่อยๆนะครับด้วยไฟปานกลางนะครับ แล้วก็ก่อนปิดฝานะครับผมจะใส่เห็ดหอมนะฮะ ใส่ปิดท้ายนะครับก่อนปิดฝาต้ม เพื่อให้รสชาติเนี่ยมันจะละมุนขึ้นนะครับหอมกลิ่นของเห็ดหอมครับพอหลังเราใส่เห็ดหอมแล้วเนี่ยผมก็จะปิดฝาครับแล้วเราก็จะต้มเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ เทคนิคในการต้มอะครับเราปิดฝาสิบห้านาทีนะฮะแล้วเราก็เปิดฝาสิบห้านาที นะครับแล้วก็ปิดฝาสิบห้านาทีแล้วก็เปิดฝาสิบห้านาทีทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนจนรู้สึกว่าเนื้อหมูหนังหมูเนี่ยมันเริ่มสุกเทคนิคนะครับที่จะทำให้หมูเนี่ยทำให้เนื้อข้างในเนี่ยเป็นสีชมพูนะครับ อันนี้นะครับพอเราเคี่ยวมาสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับต้มสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็คอยกลับด้านด้วยนะครับ นี่นะครับ พอกลับด้านแล้วแล้วเราก็จะปิดฝาต้มกันต่อนะครับอันนี้คือขาหมูที่ผมเคี่ยวและต้มไว้สามชั่วโมงนะครับเดี๋ยวผมจะไปเปิดฝากันนะครับ นี่เป็นไงครับ อันนี้คือขาหมูที่ผมต้มแล้วก็คอยปิดฝาทุกสิบห้านาทีคอยเปิดฝาทุกสิบห้านาทีพอครบสามชั่วโมงเนี่ยนะฮะมันก็จะเริ่มเปื่อยและทีเนี้ยนะฮะเพื่อนๆอันนี้ของผมพอครบสามชั่วโมงเนี่ยผมก็ทิ้ง ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับอย่าเพิ่งนำเอาไปขายนะครับให้นำทิ้งไว้หนึ่งคืนก่อนเพราะว่าจะทำให้ตัวน้ำขาหมูครับมันจะซึมเข้าตัวในเนื้อขาหมูถ้าเราไม่ทิ้งไว้หนึ่งคืนเนี่ยพอเรานำนำไปทำขายเลยเนี่ยน้ำมันจะยังไม่ซึมเข้าเนื้อนะครับทำให้เนื้อข้างในเนี่ยมันจะไม่ไม่มีความเข้มข้นนะครับอันนี้มีความเข้มข้นมากเลยนะครับเดี๋ยวต่อมาเนี่ยผมจะมาสอนเพื่อนๆทำตัว ผักกาดดองในการทำขาหมูกันครับ ครับผมก็ผักกาดดองเนี่ยมาลงใส่หม้อหรือว่าจะนำไปผัดในกระทะก็ได้นะครับแล้วก็ใส่น้ำเปล่าไปนิดนึงฮะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อมาเนี่ยผมจะมาสอนเทคนิคนะครับทำยังไงให้ผักกาดดองเราเนี่ยมีรสชาติที่เข้มข้นแล้วก็อร่อยนะครับผมจะนำน้ำขาหมูครับที่เพิ่งที่เราเพิ่งเคี่ยวเสร็จเนี่ยนำมาลงใส่ในในในหม้อผักกาดดองเลยครับ ใส่ไปเลยครับ ใส่เพื่อให้มันมีความเข้มข้นนะครับมันจะ มีรสชาติของขาหมูเข้าไปด้วยใส่เลยครับ อันนี้ผักกาดดองนะครับที่ผมเคี่ยวและผัดจนมันน้ำมันแห้งหมดแล้วเนี่ยก็จะได้แบบนี้นะครับก็แสดงว่าใช้ได้แล้วพอน้ำมันซึมเข้าทำให้รสชาติผักกาดดองเนี่ยมีความกลมกล่อมเข้มข้นนะครับอันนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวต่อมาเนี่ยผมจะมาทำน้ำจิ้มกันนะฮะ อันนี้คือส่วนผสมในการทำน้ำจิ้มสำหรับข้าวขาหมูนะครับก็จะมีหนึ่งน้ำส้มสายชูครับน้ำตาลครับน้ำเปล่าครับมีเกลือครับมีพริกเหลืองครับมีกระเทียมครับแล้วก็พริกจินดาแดงครับตอนแรกเนี่ยนะครับเราจะนำ น้ำส้มสายชูเทลงก่อนครับแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลครับ ด้วยเกลือป่นครับแล้วก็ตามด้วยพริกครับ พริกกระเทียมนะฮะเอาลงให้หมดเลยนะฮะ ปิดท้ายด้วยน้ำเปล่าครับ ใช้น้ำอุ่นก็ได้ครับ แล้วก็เราจะปั่นกันครับ นี่ครับพอปั่นก็ได้แบบนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาเทใส่ถ้วยกันนะฮะ น้ำส้มหรือว่าน้ำจิ้มข้าวขาหมูนะครับพอเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งอ่ะฟองมันก็จะลดลงนะครับทำให้สีเนี่ยมันก็จะสวยขึ้นอันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการนำคะน้ามาลวกกันครับเราก็ให้น้ำมันเดือดกันนะครับพอเราทำต้มขาหมูเสร็จเนี่ยนะครับแล้วเราก็ค่อยใส่คะน้าไปตอนหลังนะครับอย่าใส่ไปตอนตั้งแต่ตอนต้มนะครับไม่งั้นจะทำให้คะน้าเปื่อยนะฮะ คะน้าต้องไม่สุกมากนะครับต้องกำลังดีนะฮะ สักพักหนึ่งมันก็จะให้ได้ลักษณะประมาณนี้ครับไม่ต้องให้สุกมากนะครับแบบนี้กำลังดีกำลังกรอบเลยครับเนี่ยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปนำขาหมูลงจานกันครับ นี่นะครับก็คือขาหมูที่ผมจัดเรียงใส่จานเรียบร้อยนะครับหรือว่าจะเอาไปสับขายก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ต้นทุนเนี่ยผมซื้อขาหมูอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าบาทนิดนึงนะครับไม่ถึงสองร้อยนะครับรวมๆแล้วก็รวมขายด้วยก็ประมาณสองร้อยนิดๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูหนังของมันนะครับ หนังยุ่ยมากดูนะครับ ดูหนังนะฮะ ข้างดูเนื้อข้างในนะครับเป็นสีชมพูนะครับเราใช้เทคนิคการเปิดปิดฝานะครับ จึงทำให้เนื้อฉ่ำแล้วก็เป็นสีชมพูสวยงามเลยเดี๋ยวผมมาให้ดูหนังนิดนึงครับหนังมันจะยุ่ยหนังดูเดี๋ยวสังเกตดูมันในขาหมูนะครับเห็นไหมฮะ ไม่มีมันเลยนะครับ มันเหลือน้อยมากนะครับเป็นไง นะครับปกติขาหมูต้องมีมันแต่นี่มันแทบไม่เหลือเลย นี่เป็นไงน่ารับประทานไหมครับ ยุ่ยหมดเลยดูกระดูกออกมายุ่ยหมดเลย นี่นะครับก็ยังไงเพื่อนๆอย่าลืมไปลองทำตามมาดูนะครับสูตรนี้อร่อยแน่นอนทำขายรวยแน่นอนครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการทำหลายขาครับก็ใช้วิธีการคูณสูตรเอานะครับ นี่นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเองขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ด้วยสุดยอด